เห็นอะไรนะ ชุด ต้นกล้าเรียนรู้ประสาทสัมผัส คำ นานกฮูก ภาพ กันธิกา บุญแสง ผีเสื้อสวยจัง ทั้งปีกและลาย ต้นกล้าชอบใจ มองไม่เบื่อเลย หางพี่ดุ๊กดิ๊ก กระดิกไปมา จะชวนต้นกล้ามาเล่นด้วยกัน เปิดทีละหน้า ต้นกล้าเพลินใจ ภาพสวยสดใส อยู่ในหนังสือ สองมือของพี่ เปิดปิดตรงหน้า เล่นกับต้นกล้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ต้นกล้าในกระจก ทำไมตลกจัง ชอบทำท่าทาง ตามอย่างต้นกล้า ต้นกล้าตัวน้อย ชอบรอยยิ้มพ่อ อุ่นใจจริงหนอ เพราะพ่อใจดี ตาแม่แสนหวาน ส่งผ่านความรัก ต้นกล้าสุขนัก อยากมองนานๆ นิทานจบแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย